ตัวขนมนุ่มหนึบหอมใบเตย กินคู่กับน้ำเชื่อม น้ำกะทิ แล้วก็น้ำแข็ง คลิปนี้จะทำแบบธรรมดาแล้วก็ต่อยอดทำเป็นอินทนิลทรงเครื่อง ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย การทำน้ำเชื่อมมะพร้าวอ่อนใช้น้ำตาลทราย 100 กรัม หรือเศษ1/4ถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะ เพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับความหวานของน้ำมะพร้าวที่เรานำมาใช้ นำน้ำมะพร้าวมา 1 ลูกหรือประมาณ 250 ml ถ้า 1 ลูกได้ไม่ถึง 250 ml เติมน้ำสะอาดเพิ่มได้เล็กน้อย เทน้ำมะพร้าวลงไปในน้ำตาลทราย ใส่ใบเตยลงไปสัก 2-3 ใบ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ นำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดเบาๆ การทำน้ำเชื่อมถ้าไม่อยากใช้น้ำมะพร้าวสามารถใช้น้ำเปล่าได้ ดูวิธีทำน้ำเชื่อมด้วยน้ำเปล่าจากคลิปสาลิกาเล่นน้ำได้เลยนะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดเบาๆแล้วยกขึ้นจากเตาเทใส่ชามพักทิ้งไว้ก่อน การทำน้ำกะทิ ใช้กะทิอบควันเทียนหรือกะทิธรรมดาก็ได้ 250 ml เกลือเศษ1/4ช้อนชา ตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกลือละลายหมด ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 1 ลูก เพิ่มได้ลดได้ไม่ใส่ก็ได้ ตั้งไฟอ่อนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ ป้าเลือกต้มน้ำกะทิกับน้ำเชื่อมแยกกันเพื่อที่จะได้ปรับความหวานได้ตามความต้องการของคนกินแต่ละคน บางสูตรอาจจะปรุงน้ำกะทิให้หวานเลยโดยที่ไม่ทำน้ำเชื่อมแยก แบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบเนาะ เมื่อส่วนผสมเดือดเบาๆแล้ว ยกขึ้นจากเตาเทลงชามพักไว้ก่อน การทำตัวขนมนำใบเตยมา 7-8 ใบ ตัดเป็นท่อนเล็กๆ แล้วใส่น้ำสะอาดลงไป 550 ml จากนั้นทำการปั่นปริมาณใบเตยที่ใช้เพิ่มได้ลดได้นะคะ คือมันขึ้นอยู่กับใบเตยที่เราเอามาใช้งานด้วยนะคะ กรองน้ำใบเตยที่ได้ออกมา 450 ml ถ้าได้ไม่ถึงเติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้เล็กน้อย เติมแป้งมันลงไป 100 กรัม หรือเศษ3/4ถ้วยตวง แป้งมันนี่คือแป้งมันสำปะหลังนะคะ ใช้แป้งอื่นๆแทนไม่ได้ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 50 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมดก่อนนำขึ้นตั้งไฟ จากนั้นนำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ คนตลอดเวลาจนกระทั่งแป้งสุกแล้วก็ใส พยายามใช้ไฟอ่อนๆแล้วคนตลอดเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยด้านล่างมันจะไหม้ เมื่อแป้งเปลี่ยนเป็นสีใสๆแล้วก็หนืดๆหนึบๆแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ อยากได้ข้นกว่านี้เพิ่มเวลากวนได้นะ แต่ว่าระวังจะไหม้ เทส่วนผสมลงชามแล้วพักทิ้งไว้ให้คลายร้อนก่อนใช้งาน ในการตักเสิร์ฟ ตักน้ำเชื่อมมะพร้าวอ่อนใส่ลงไป ตัวน้ำเชื่อมมะพร้าวอ่อนอันนี้จะไม่ได้หวานจัดจ้านมากนักนะคะ ใครชอบกินหวานอาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมมะพร้าวอ่อนที่ทำหรือเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปนะ เสร็จแล้วตักน้ำกะทิใส่ลงไป อย่าลืมน้ำแข็ง มาดูในส่วนของตัวขนมนิดนึงค่ะ เราสามารถนำตัวขนมที่ได้ใส่ถุงบีบ เสร็จแล้วนำกรรไกรจุ่มน้ำให้เปียกนะคะ แล้วมาตัดตัวขนมใส่ชามแบบนี้ บางคนก็จะจุ่มมือในน้ำให้เปียก เสร็จแล้วใช้มือค่ะหยิบขนมขึ้นมาหย่อนลงไป หรือจะใช้ช้อนชุบน้ำให้เปียก เสร็จแล้วตักขนมใส่ลงไปก็ได้ค่ะ ถนัดแบบไหนทำแบบนั้นนะ ป้าถนัดใส่ถุงบีบ เสร็จแล้วก็กินได้เลยนะคะ หอมอร่อยชื่นใจ เผื่อบางคนอยากจะทำขายแล้วก็อยากจะให้มันดูแปลกใหม่ขึ้นมานิดนึง เราสามารถทำแบบทรงเครื่องได้ เตรียมเครื่องต่างๆที่ชอบมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮวต้ม มันเชื่อม วุ้นมะพร้าว ลูกชิด ข้าวโพดต้ม ขนุน แปะก๊วย รากบัว อะไรใดๆก็ได้นะคะ ชอบอะไรใส่อันนั้น อันไหนไม่ชอบตัดทิ้งไป น้ำแข็งที่ใช้ใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็ก น้ำแข็งป่น หรือจะใช้น้ำแข็งจากเครื่องทำน้ำแข็งใสแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเหมือนเดิม นำแก้วมาตักน้ำเชื่อมใส่ลงไป ในคลิปนี้ป้าใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์ ใส่น้ำเชื่อม 3 ช้อน เพิ่มได้ลดได้ ใครใส่เพิ่มมากกว่านี้ น้ำเชื่อมไม่พอ ทำน้ำเชื่อมเพิ่มเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำแข็งลงไป ไม่ต้องอัดให้แน่นมากค่ะ ตักเครื่องต่างๆใส่ลงไป แก้วนี้ป้าจะใส่ข้าวโพดต้ม 2 ช้อน วุ้นมะพร้าว 2 ช้อน มันเชื่อม 2 ช้อน แห้ว 3 ลูก ลูกชิด 1 ช้อน คือปริมาณพวกนี้จริงๆเพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ชอบ แต่ที่บอกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ในการคำนวณต้นทุนท้ายคลิปนะคะ โปะน้ำแข็งเพิ่มด้านบนนิดหน่อยไม่ต้องเยอะมากนะคะ ราดน้ำกะทิลงไปประมาณ 2 ช้อน นำตัวขนมตัดใส่ด้านบน กรรไกรเนี่ยถ้ามันเริ่มที่จะหายเปียกน้ำชุบน้ำเพิ่มนะ เพราะว่าเนี่ยค่ะตัวขนมมันจะติดหนึบหนับที่กรรไกร อันนี้ลูกใหญ่นิดนึงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการตักขนมใส่แก้วจริงๆแล้วเนี่ยจะเอาอะไรไว้บนอะไรไว้ล่างก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่สิ่งสำคัญถ้าจะทำขายอย่าลืมแถมช้อนแล้วก็หลอดให้ลูกค้าด้วยจ้า เวลากินก็ต้องคนๆให้เข้ากันก่อนกินด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมมันอยู่ด้านล่าง แก้วนี้ป้าใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กไม่ได้ใช้น้ำแข็งป่นนะ แล้วก็เอาตัวขนมอะค่ะใส่ไว้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน ตัวขนมเนี่ยใครใส่มากใส่น้อยยังไงไปจับกันเองอีกทีนะคะ สำหรับป้า 1 สูตรจะใส่ได้ประมาณ 9 แก้ว แล้วแก้วนี้ป้าจะเอาเครื่องต่างๆใส่ไว้ด้านบน ก็ดูสวยน่ากินไปอีกแบบค่ะ ไม่อยากใส่แก้วแบบนี้ใส่ชามแบบน้ำแข็งใสก็ได้นะ ก็น่าจะกินสะดวกดี ตัวขนมแนะนำว่าให้ใช้แป้งมันสำปะหลังอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าป้าทดลองเทสกับแป้งอื่นๆแล้ว อย่างในถ้วยนี้ป้าลองผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปนิดนึงค่ะ คือตัดแป้งมันออกแล้วเติมแป้งข้าวเจ้าผสมลงไป ปรากฏว่าเนื้อขนมนะคะ ความเหนียวความยืดเนี่ยเขาสู้ตัวที่ใช้แป้งมันอย่างเดียวไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยลองยกพายยางขึ้นมานะ อันนี้ผสมแป้งข้าวเจ้า เขาจะขาดออกจากกัน แต่ถ้าเป็นแป้งมันอย่างเดียว เขาจะยืดเลยค่ะ เขาจะไม่ขาดแบบนี้ ชามฝั่งซ้ายมือเป็นแป้งมันผสมแป้งข้าวเจ้า ส่วนชามฝั่งขวามือเป็นแป้งมันอย่างเดียวค่ะ ความใส อันที่เป็นแป้งมันอย่างเดียวก็ใสกว่า หนุบกว่า นุ่มกว่า สรุปภาพรวมป้าชอบอันที่เป็นแป้งมันล้วนมากกว่านะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาผสมเพิ่มเนาะ แป้งอื่นๆนอกจากแป้งข้าวเจ้าป้ายังไม่ได้ทดลองนะจ๊ะ นี่ให้ดูเนื้อขนมที่เป็นแป้งมันผสมแป้งข้าวเจ้า เขาแบบมันจะกระด้างกระด้างกว่าค่ะ ไม่นุ่มไม่หนึบเท่าแป้งมัน เนี่ยแป้งมันล้วน ยืดยืด แซ่บกว่าเด้อ น้ำเชื่อมน้ำกะทิเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 1-2 วัน แล้วแต่ความเย็นของตู้เย็นแต่ละบ้าน ส่วนตัวขนมค่ะ อันนี้เก็บมาแล้ว 2 วันนะ ใส่ถุงรัดยางแบบนี้ ชิมดูเนื้อขนมยังไม่เสียค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะเหลวขึ้นนะจ๊ะ กินในวันที่ทำเลยเนี่ยจะอร่อยที่สุด ลืมบอกไปค่ะในการทำขายเอาตัวขนมใส่ถุงบีบ แล้วใส่ไว้ในแก้วทรงสูงๆตั้งไว้นะคะ ขนมจะได้ไม่ไหลย้อยเลอะเทอะจ้า ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวขนม น้ำกะทิแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ใบเตยตีไป 5 บาท น้ำ 2 บาท แป้งมัน 4 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท 75 สตางค์ มะพร้าว 20 บาท กะทิอบควันเทียน 27 บาท เกลือ 25 สตางค์ รวม 62 บาทต่อ 1 สูตร 1 สูตร ถ้าตักใส่แก้วขนาด 16 ออนซ์ จะได้ประมาณ 9 แก้ว ใช้คำว่าประมาณเพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนใส่ไม่เท่ากันนะคะ ใส่ตัวขนมมาก ใส่น้ำเชื่อมมาก ใส่กะทิมาก ถ้าทำแบบนี้มันก็จะได้จำนวนแก้วที่น้อยลง ต้องไปคิดและคำนวณใหม่เองอีกทีนะ สมมุติว่าถ้าทำได้ 9 แก้ว ต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วจะอยู่ที่ 6 บาท 89 สตางค์ เฉพาะตัวขนมน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำกะทินะคะ มาดูต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อแก้ว คิดจากแก้วแรกที่ป้าตักให้ดูนะคะ เพราะว่าอันนั้นป้าทดลองชั่งน้ำหนักของเครื่องที่ใส่ลงไปด้วย อันนี้คิดจากที่ตักใส่ลงไปจริงๆเลยนะคะ ใครคิดว่ามันแพงไปก็ลดปริมาณวัตถุดิบที่ใส่ลง แก้ว ฝา หลอด ช้อน ตีไป 3 บาท ตรงนี้แล้วแต่เกรดค่ะ คิดและคำนวณเองอีกทีนะ ตัวขนม น้ำเชื่อม น้ำกะทิ คิดไปแล้วเมื่อสักครู่ 6 บาท 89 สตางค์ วุ้นมะพร้าว 2 บาท แห้ว 3 บาท ข้าวโพด 2 บาท 50 สตางค์ มันเชื่อม 2 บาท 70 สตางค์ ลูกชิด 2 บาท พวกนี้ร้านวัตถุดิบทำน้ำแข็งใสตามตลาดมีขาย หรือว่าแมคโครก็มีขายค่ะ น้ำแข็ง 1 บาท 50 สตางค์ รวม 23 บาท 59 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ เอ้ยน้ำไม่ใส่กล่องเนาะ ตอนขายไม่ต้องตักให้เต็มขนาดนี้นะคะ อันนี้ล้นไปเดี๋ยวหก ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าก็คงขายแก้วละ 45 ถึง 50 บาท แน่นอนว่า แพงไปใช่ไหม ถูกไปใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองนะ ให้ละเอียดถี่ถ้วน บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ป้าไม่อยากทำน้ำเชื่อมใช้น้ำหวานอื่นๆได้ไหม อย่างเช่นพวกเฮลบูบอย ป้าลองทำดูแล้วนะคะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวป้านะ ป้าว่ามันแอบแย่งซีนกลิ่นใบเตยไปนิดนึง แล้วถ้าใช้พวกน้ำเชื่อมมิตรผลน้ำเชื่อมสำเร็จรูปละป้า ก็น่าจะได้นะคะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ